ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่ง ใน งวดนี้เนาะหรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่ พี่น้องหลายๆท่านเนาะให้ความสนใจกันนะครับลุงตั่นก็เลย แยกออกมาวิเคราะห์อีก ต่างหากเนาะแยกออกมาจากนอย ที่รวมวิเคราะห์อยู่นะครับซึ่งก็ ถือว่า หลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะ กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ย ก็มีอยู่ สองงวดเนาะสองงวดล่าสุดเนี่ยครับ ชุด เด่นนะครับที่ลุงให้ไปนี่ก็หลุดไปเนาะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มกลับมาเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังถือว่า ยังสามารถที่จะวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมต่อได้เนาะ ซึ่งก็ถือว่ากลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยมาอันนี้หมายถึงผลลัพธ์เนาะ ส่วนลักษณะของสูตร ในงวดประจำวันที่28สิงหา จะเป็นตัวไหน หรือว่าจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่28สิงหาคม67นะครับลักษณะของการวิเคราะห์ ในคลิปนี้เนาะ ก็ยังเป็นตารางนะครับในการวางกลุ่มตัวเลข เลขเด่นเลขผลลัพธ์เนาะ ยังเป็นลักษณะตารางเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการวิเคราะห์ หลังจากที่ สองงวดก่อนหน้านู้นเนาะ ผลลัพธ์ที่ ลงในตารางเนี่ยหลุดไปเนาะ พองวดวันที่27ที่ผ่านมาเนาะก็เริ่มกลับมานะครับ ผลลัพธ์ ในตารางเนาะ ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ถือว่า สูตรเริ่มกลับมาเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยต้องวิเคราะห์กันต่อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่27สิงหาคมนะVIP 3ตัวบนก็คือ 6เนาะ600นะครับ ส่วน2ตัวล่างนะครับก็คือ20นะครับ กลุ่มผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์ที่เข้าก็คือ0เนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ พอมางวด วันที่28เนาะ เด่นนะครับเด่นที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้ ก็คือตัวเลขในตารางตรงกลางนะครับ งวดนี้เนาะงวดวันที่28ลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่1นะครับ ส่วน ผลลัพธ์แถวข้างบนเนาะ แถวข้างบนก็ได้1เช่นกันนะครับ พอมาแถวข้างล่างเนาะ มันบังเอิญหรือยังไงเนาะ ขออภัยครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะก็ยังเป็น1เหมือนเดิมอยู่นะครับเนาะ ก็ปรากฏว่า สามแถวเนี่ยเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะครับน่าสนใจนะ ทีนี้ซ้ายขวาเนาะก็ใช้วิธีการบวกลบ1เนาะฝั่งนี้ก็เป็น2นะครับ ฝั่งนี้เป็น0เนาะ แถวนี้ก็เหมือนกันเนาะเนื่องจากผลลัพธ์เหมือนกันเป็น2เป็น0เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เลขเด่นก็ วางเลยเนาะเนื่องจากว่ามีแค่3ตัวนะครับ ก็จะให้เด่นเนาะ ให้เด่นงวดประจำวันที่28สิงหาคมเนาะก็จะมี0มี1แล้วก็มี2นะครับ ทีนี้ก็ลองมาวาง ชุด2ตัวนะครับ กรณีที่ ผลลัพธ์เหมือนกันทั้ง3ตัวเลยเนาะก็มีผลต่อการวาง ชุด2ตัวด้วยเนาะ ก็จะมี ไม่มากเนาะก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยครับก็คือ00เนาะ01 02นะครับ11 12แล้วก็22นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จับคู่ชุด2ตัวได้ แค่6คู่ ก็เนื่องจาก ผลลัพธ์ทั้ง2แถวนี้เหมือนกัน นะครับ พี่น้อง FC ที่ ชอบลุ้นตัวเดียวเนาะหรือว่าสายวิ่งนะครับ ก็นำไปใช้เนาะนำไปใช้ในการวิ่งได้เหมือนกันเนาะ หรือสายรูดนะครับก็นำไปรูดได้เช่นกันเนาะ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองนะครับ มองผลลัพธ์ในตาราง แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของการวิเคราะห์เนาะหรือว่ากลุ่มตัวเลขนะครับ ในตารางเนาะ รู้สึกว่าในรอบนี้นะครับ หลังจากที่วิเคราะห์ ได้ผลลัพธ์มาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มีการวางตัวเลขในตารางเนาะปรากฏว่า เป็นตัวเลขตัวเดียวกันเลยเนาะผลลัพธ์ทั้งบนทั้งล่างได้1นะครับแม้กระทั่งเลขเด่น ก็ยังได้1เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเนาะหลังจากที่มีการ วางเนาะ วางตัวเลข ซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนาะ ก็ สามารถที่จะวางเบิ้ล ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ กรณีผลลัพธ์มาในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ จำนวน ชุด2ตัวก็จะลดลงนะครับ จากปกติเนาะ ถ้าไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับก็จะวาง9ประตูเนาะก็จะได้9คู่ แต่ในงวดนี้เนี่ยเหมือนกัน ทั้ง3ตัวเลยเนาะ จำนวนการวาง ชุด2ตัวก็จะลดลงเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ